ดูมอนทุรนทุรายวิ่งใส่กองไฟ
เออ ดูอยู่
Bang. Just promise you'll dance at my funeral, okay?
โอ๊กไปไหนดี
เราบุกใช่ไหม
เออ
เล่นเกมที่สี่ของเกมนี้ด้วย
ฮะ เกมที่สี่เหรอ <laughs> ไอ้เหี้ยเท่ากูเลยสัตว์ <laughs> เนี่ยโอ๊ก bunny hop ทำเป็นเปล่า
ทำได้วะ
เนี่ย
ไม่เห็น
มึงก็ดูตัวกูดิ
ก็ว่าเดินจะเร็วกว่าอีเวนต์ ก็ว่าเดินเร็วกว่าจริงๆทีดิ
แล้วต่อไปเดินเพชรหรือต่อใช้ใบพาสอ่ะ
มึงไม่เก็บเสียงเลยเหรอ
มามันอยู่ไกลอยู่ไหมใช่ป่ะ
โอ๊กหลบโอ๊กโอ๊กหลบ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 ก่อน ตายหนึ่ง
อยู่ตัวด้านซ้าย
เออกำลังออก
One enemy remaining.
ขวาขวา
อยู่ตัว
สวย
Last player.
เอามาเบนมาตายกูไปวะ ตบเมตร
สมเพศสัตว์ไอ้เหี้ย
คือเรียกระเบิดควันอะ ตายแบบนักรบใช่ไหมโดดกองกันเลย
ไอ้เหี้ยแล้วทีมเขาไปนู่นหมดอ่ะกูไปกับพวกเขาได้ไหม
ได้ครับ จบจบจบ พ่อมาหาราค่าสี่คนเลยอ่ะโคตรโหด
Enemy spotted.
อ้าวไอ้เหี้ยมีคนออกจริงด้วย
ลัชบีลัชบี อย่าบังกูสิ
One enemy remaining.
โหดจังอ่ะ
ตัวท้ายที่ไหนวะ
กูยังอยู่แถวๆนี้แหละ
โอ้โหโล เรียกไปเหลือนิดเดียวย้ำให้หน่อย ตบเพ
There can only be one Phoenix. I'm coming for you.
ควยปืนกาก
โฮโหลครับโหลคนไทยครับคนไทย
ควยปืนกากเอามาไหม
ปืนโหดจะตาย สู้สู้กับเบือด สู้เบือด
Breathe deep.
เบนบุกเลยเด้อ
ให้กูปาแฟดก่อนไม่ได้บอก
โอ้ติดหน้ากันเองอะ
<laughs> เอาเนื้อเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไป
Healers down.
Don't get in my way.
อุ้ยเฮียโอ๊กไอสัตว์แหลกเลยควย
Spike planted.
One enemy remaining.
อุ้ยโอ้กูเหม่ออยู่ กูเหม่อ ทำไม
No charges left.
วะ
<laughs>
ไม่ยืนให้เขายิงอะ เหม่อแล้วยืนให้เขายิงทำไมวะกูเนี่ย ไม่น่าตายดิครับ
เราไม่ตั้งใจอ่ะ
เหม่อ ครับ
Anyone have funds to spare?
ใครรวยๆซื้อหน่อยครับดีว่า
กำลังกำลังจะซื้อให้เลยไอ้ควาย
Careful now.
โอ๊กระวังไฟนะ อุ๊ย ทำไมเป็นกูอ่ะฮัลโหล
อะไรเวท
ทำไมเป็นกูอ่ะ
ทำไมกูไม่ไปล่ะฮะนี่แม่งโคตรมั่วเลย
Exterminated.
Last player standing.
แป๊บนึงแป๊บนึงคีย์บอร์ดตกทางแมนคีย์บอร์ดตกเขาเล่นวะ
หน้ามึงตัวหนึ่ง หลังหลังเข้า
เอ้ยแป๊บนึงเป็นคีย์บอร์ดตก เออเออ เข้าใจละ ตอนที่คีย์บอร์ดมันห้อยเป็นทางตรงอะแล้วก็กดปุ่มอะ
Thank you.
เว้นทำไมไม่แบกกับผมเลยครับ โชว์ให้เขาเห็นเดี๋ยววะ ชื่อเบนไม่ได้มาเล่นนั่น
ใช่เหรอ
เออ เออเอ็มเวสมากับกูเชื่อกูเชื่อกู แบบยิงทีเดียวอ่ะห้าตัว ชื่อกูหมดเลย
Careful now.
แย่งแย่งกันแป๊บนึงนะเงียบๆกันเออ โอ้เดินขนาดนั้น
Going up.
เฮ้ยไม่มีว่ะ
หมี โอ้ยโอ้ยหลัง สัตว์เอ้ยเย็ดแม่
You disappoint me.
เอาค้าง
Last player standing.
โอ้ย
You will not kill my ally!
มันกู้แล้ว
มันแหลกกว่า
อะไร อะไรวะน่ะ
อะไรวะนะ
อะไรวะน่ะ
อะไรวะนะอะไรวะนะ
ไอ้เหี้ยปิงก็น้อยไอ้เหี้ย ปิงแปดสิบไอ้ควย
อะไรวะนะ
Anyone have funds to spare? Thank you.
กูซื้อให้ไม่ได้อะ หมด
ขอบคุณครับค่ะ thank you thank you เดี๋ยวนี้สองโจเลย <laughs>
Blaze, sow your chaos.
เฮ้ย
Enemy spotted.
รอโอ๊กรอแป๊บ
เลยโยนแฟนใส่หน้ากูอีกแล้ว
<laughs> หลอกศัตรูต้องหลอกเพื่อนก่อน
อ่ะชนะแล้ว
One enemy remaining.
เลิกโยนแฟดใส่หน้าเพื่อนดิเวน
<laughs>
โยนร้อยครั้งโดนร้อยครั้งอะ
ตอนนี้อันติทำอะไรได้วะ
อ๋อโคตรโกงเลยอ่ะมันจำลองตัวมึงมาอีกตัวหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
แล้วมึงตายมึงก็จะไม่ตายอ่ะมึงสามารถยิงได้ทุกอย่างแล้วก็เลือดเท่าร้อยหนึ่งทำหีแตกอะไรก็ได้อ่ะ ถ้ามึงตายมึงก็จะไม่ตายอ่ะ มันเป็นประกันชีวิตมึงอ่ะ
โอ๊กลงไป
Careful now.
เฮ้ย
Embarrassing.
เอ้า อะไรของมึงเนี่ย
อะไรอ่ะกูยิงไอ้โคตรเยอะเลยเนี่ยมันยิงหัวกูกลับทีเดียวตายเลย โดนทุกดอกด้วยสัตว์
ต่อ
ครับ
ต่อเอาหัวตี้ไปแป๊บหนึ่งได้ป่ะ
ไปไหน
พี่ แป๊บหนึ่ง แป๊บเดียวพี่ส่งมาให้เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
หน้ากูเนี่ย
พี่ดูบุหรี่แป๊บเดียว
ระเบิดอยู่หลัง
รู้แล้ว
เข้าแล้ว
Got spike. Going up.
Last player standing.
หืม
Thirty seconds left. One enemy remaining.
I have the spike.
ทำไมต้องเป็นกูที่ตาย
What the heck?
อ้าว
Im missing
What?
โอ้ยเฮียแม่งยิงไม่โดนสักดอกคืออะไรวะเขาได้เฉย
Sad fool standing in our way.
ๆแบบนี้ก็ได้ครับพี่เว้นครับ
มันได้ด้วยเหรอวะ
ได้เฉยๆยิงไม่โดนสักดอก
ไอ้เหี้ยวาร์ปอย่างเท่ไอ้สัตว์ยิงไม่โดน
โรยเกลือเอ้ยถ้าเอ้ยโคตรเท่เลยโรยเกลือ
Everything.
Careful now. No charges left.
มีตัวนะ มีหนึ่งตัว
Joke's over. You're
ไอ้เหี้ยเอ้ย
พอเลย เพศ
สมเพศสัตว์
มันเหลือสองตัวเอง
อยู่ตรงเนี้ย
แกะม่วงนี่หว่า
โอ๊กซ้าย เออ ตรงนั้นอะ
One enemy remaining.
โอ๊ก
นี่นะครับ
If you've never seen a massacre, this is what it looks like.
กูจะวิ่งไป A บ้าง เฮ้ย ไป B
เดี๋ยวเราไปป่วนให้
Tear them down.
Careful now.
หนึ่งเจ็ดหนึ่งสองนอนห้องหนึ่งสี่ห้านะครับ
ว่าแล้วเสียงแม่งโคตรชัดเลย
ครับครับหนึ่ง
พวกระวังกลางตวง
ครับ สี่ห้าครับ ครับครับครับ เฮ้ยต่อ
Fire in the hole!
ไอ้เว้ย
เมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวนี้เองไม่เข้ามาเอ็นโก้แล้วเหรอ
ไม่ได้ไปแล้วอยู่ อาร์ โอ ยาวๆเลยเว้ย
เฮ้ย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 เหี้ย
One enemy remaining.
สวย สวยจัด ไม่ต้องทำอะไรเลยกู
โอ้
กูไม่จำเป็นต้องทำอะไรเพื่อนกูก็โหดโถ่เอ้ย
โอ้ยตาแดง
มันยืนให้กูยิงนาน
อะไรวะมาร์คเอ้ยไม่ใช่อะไรวะเจส
อ๋อเปล่าตี้พี่ผมเดินหาตี้
ตีหลักเหรอ
ตี้หาตี้เวลเนี่ย
เวลเวลตัวหลักใช่ปะล่ะ
ใช่ครับ
ไปไหนไบฟอสเหรอ
ใช่ครับใช่
Careful now.
โอ้ยเกือบโดนเกือบเกือบโดนยิง
โอ้ยกูเกือบตายเหี้ย
ฟรีแล้ว
เย็ดแม่ ตัวหน้าก็มียิงโดนกูเฉยไอ้สัตว์ ไอ้ควยเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย มันทำไม่งอย่างดีเลยชัด
ไอ้มาร์คมัน
ลังโยนระเบิดแม่งออกมายิงกู
หนึ่ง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 อะไรมันคืออะไรวะ
เอ บี ไงชุดหนึ่ง
ฮะ
ตองหนึ่งหมายถึง เอ บี ชุดใหญ่
อ๋อ
ถึงทุ่ม อาบน้ำ
เออ
น้ำ รอ ลงโอกาส
เล่นได้กูป่าเป็นไงแหละ
One enemy remaining.
วางได้เด้อ
ได้ ไม่มีปัญหา
ร้านเอฟวีแบร์
เต็มปาก
อืมพี่เตรียมของไว้แล้ว
โดนตีหนักๆก็หัวใจ
ฮะ
What the fuck
โดนตีหนักๆก็
อะไรวะ
อะไรวะน้า
ถามจริง
โดนหรอก
มึงยิงกันไม่โดน
ไอ้เหี้ยกูถามจริง
เลือดแทบไม่เคยลด
อะไรวะน่ะ
มันแหลกหรือเปล่ากระสุนแบบ
ฟาดด้วยบอสทีเดียว
กระสุนด้านไงยิงไปโดนแล้วแต่ว่าแบบ
จบเกม
เป็นไม่ไม่ออกจากลูกปืนอะไรประมาณนี้ป่ะ
ไม่ตายมาสองวันแล้วเนาะเจ็ดเนาะ
ลูกคิดโคตรแง่บวกเลย
ไม่ตาย
อะไรวะน้า
เมื่อวานไม่ตายนะเว้ย
เมื่อวานผมดีร่วง
อ๋อชิบหายเมื่อวานพี่เล่นตัวเอ็มนี่หว่า ลืม
โคตรชอบตัวเรเปกเตอร์มันเก็บคืนได้อะ
Careful now.
ระวังขวาไอ้โอ๊ค
เพื่อนไปแล้ว ผมเพศที่มา
เฮ้ยเก้าเก้าโอ๊คเก้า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 สวย ไอ้ เย็ดแม่
One enemy remaining.
ไม่ได้เก้าเก้าไม่ได้ไม่ได้เก้าเก้าเลยครับ
ไม่ไอ้เฮียที่ยิงกูไง ตีเฮียด้ากูยิงไปเก้าเก้า
Last round in the half.
รัดลาวอีน่า
ทำไมกูกากอย่างวะโอ๊ค
ไอ้การระด่านมันอาจจะไม่เข้าไงไม่ชินไง กูเล่นด่านนี้มาสี่ตาติดอ่ะ
ใช่เหรอ
กูก็งงอยู่ทำไมผมได้แต่ด่านนี้วะ หรือว่ามันบังคับเลือกวะ
ไม่รู้อ่ะ
เออเลยรู้ด่านไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Careful now. Huh. Come on, let's go.
One enemy remaining.
You tried. <laughs> I stopped that. Damn, this is fun.
Switching sides.
Let's keep it going.
ไปไหนดี
เฮ้ยแม่สาวน้อยก้นสวยแต่เราอ่ะโอ้พี่จิ้มสักทีแล้ววะ
เดี๋ยวกูกันไอ้ประตู A ขวาไอ้ A ซ้าย
เมื่อกี้ไม่ได้เออเมื่อกี้ยังไม่ได้ใช้อันติเลย
กูใช้ไปแล้ว
ใช่อะ
ใช้ไปยิง
ตัวมึงอันติอย่างโหดเด้
Careful now.
บีไม่เห็นว่ะเบน
A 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 มามามาด่วนมาด่วน A หมดเลย A หมดเลย
เอเคพี่เบนเอาอยู่
One enemy remaining.
สวย
Team Ace.
กูยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะ
Let them rot.
No charges left.
อยากได้ทดสอบผู้ใหญ่บ้านนะ
ปืนกูไม่ใช้อ่ะไอ้เหี้ยเพราะว่ายังเป็นไอ้นี่อยู่เลยรอบสอง เดี๋ยวมันได้ปืนใหญ่เราไป โอ๊กรอสูตร
คนแทนเลย
อย่าโผล่อย่าเพิ่งโผล่นะอย่าเพิ่งโผล่
เออ
มันไม่รีบออกมาหรอกมั้ง
เออ มาแล้วไปไอ้เหี้ยแฟดเต็มหน้ามาเลยเมื่อกี้
เบนทำอะไรอ่ะ
ก็กูแฟดให้มึงแล้วกูก็แทงให้มึงไงไอ้เหี้ย
โอ้โหเชี่ยน่าจะ
ดีนะกูไม่ซื้อปืนเพิ่มอ่ะ
เอาแล้วกูคนเดียวอ่ะ
เออ
จะเอาอะไรไปสู้มันวะ
Spike planted. One enemy remaining.
อย่าลูก
เฮ้ยแกะม่วงนี่หว่า
ไอ้แค่เพื่อนกูโหดจังวะเนี่ยร้อยนัดอ่ะไม่ใช่อ่ะ
มันไม่ได้อยู่นี่หรอ
กูก่อนไหมล่ะ
We're here.
กูนึกว่ามันจะเข้าไปมันด่ากูเป็นเกย์อ่ะเว้ย
Any of you forget that.
Anyone have funds to spare?
อย่าเล่นลูกสองอีกลูกสองคนมันเลย
สูตรเดิมนะ
ไม่ใช่เห็นลูกสองระยะไกลวะเล่นเอาแบบเดิมวะ
เออ
เอาจริง
เออมึงอยู่เฉยๆอะถ้ากูได้ยินเสียงเดี๋ยวกูปาแฟดต่อ
เต็มหน้า
พ่อมึงไอ้เหี้ยไปโอ๊กโอ๊กตุ๋ยโอ๊กตุ๋ยโอ๊กตุ๋ย
เฮ้ยมันได้ยินเสียงเท้าอยู่แล้วมั้ง
Careful now.
เฮ้ยเว้นหลัง
Spike planted.
เว้น หลังเออได้ละเว้นทำได้
One enemy remaining.
เอ อ
Last player standing.
เอ้ยตรงเพื่อนตรงเพื่อน
ตรงไหนวะ
มันวางบีหรือเปล่าวะเป็นมันวางบีเพื่อนสแตมบีรัวๆเลยอะไม่ทันนะนี่อะไรไม่ดีแล้วไหนไทยนะฮะมันเอลเอลใส่อะเพราะนี้เป็นเสพม้าไป
With your skill.
ห่วยเอ้ย
ปืนนี้ไม่ดีไงวะเพราะว่าปืนนี้โคตรแรงเลย
พกดีครับรออะไรอ่ะ
Saving.
ไปไปบีโอ๊ก
เอาอยู่เอแล้วเรา
ว่าไอ้เหี้ยนั่นน่ะไอ้เหี้ยนั่นมาแน่แล้วฝั่งนู้นมีสี่ตัวเองเหรอวะ
Joke's over! You're dead!
เออเอเยอะ
Spike planted.
อืม
เพื่อนไหลได้แล้ว
One enemy remaining.
อะไร
กูมาทำอะไรครับ
กินอะไรเนี่ยแม่แรงเถอะ
Match point.
We end them here.
อ๋อ
We end them forever.
โอ๊กมาบี
ได้ครับ
เชื่อกูรอบนี้บีแน่นอน
Gonna burn you up, Phoenix.
ปืนกูไม่ได้ปืนกลนะสมเพศเป็นเยอะเลยแปดใส่หน้าเพื่อนได้เลย
ไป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 เอามีดไปเหลาอ้าวโอ้
Defenders win.
ไอ้ควยเอ้ยทำไมวะ
เราไม่ไปเหลาให้แล้วไงเว้ย
ทำไมวะ